อีกหนึ่งงานที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้นะฮะวันเสาร์นี้แล้ว กระทรวงศึกษาธิการครับเขาเตรียมของขวัญ
เห็นว่าเยอะมาก
หนึ่งแสนชิ้น
ฟังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดครับเตรียมไว้นะฮะมอบให้กับน้องๆหนูๆหนึ่งแสนชิ้นกระทรวงศึกษาธิการบอกจัดใหญ่เลยปีนี้น้องฝนครับ
แนวคิดนะคะ
อืม
เรียนดีมีความสุข Smart Kids Happy Future
โอ้โห
อ่า
ยอดเยี่ยมมากเลยซึ่งเรื่องนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะฮะจะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีด้วยนี่นะฮะใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะฮะโดยล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการครับแถลงข่าวนะฮะการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวความคิดที่น้องฝนบอกนี่แหละเรียนดีมีความสุข
ค่ะ
Smart Kid Happy Future นะฮะโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีนะฮะพร้อมกับการแจกของขวัญให้เด็กกว่า หนึ่งแสนชิ้นแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายครับ
ใช่เพื่อเป็นการส่งเสริมเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยนะคะงานวันเด็กวันเอ่อปีนี้ก็เป็นประจำทุกปีแหละเสาร์ที่สองตรงกับสิบเอ็ดมกราคมจัดงานกันเลยตั้งแต่เช้า เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปณกระทรวงศึกษาธิการและพื้นที่โดยรอบโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เกียรติไปเป็นประธานพิธีเปิดพร้อมกล่าวถึงคำขวัญวันเด็กปี
อืม นี่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองสี่โซนไฮไลท์สร้างแรงบันดาลใจงานปีนี้มุ่งเน้นการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมหลากหลายที่สร้างสรรค์และสนุกสนานแบ่งเป็นสี่โซนหลักมีอะไรบ้างนะคะ
อ้าวปักหมุดกันเลยนะฮะโซนแรกเลยที่น้องๆหนูๆจะได้ไปสนุกกันโซน
ค่ะ
Kids นะฮะ Innovation Park นะครับโดยเด็กๆเนี่ยจะได้มีการโชว์ไอเดียภายในกระทรวงศึกษาธิการกิจกรรมก็จะมีในโซนแรกนะฮะก็จะเป็นพิธีเปิดงานวันเด็กนี่การแสดงพิธีเปิดเรียนดีมีความสุข
ค่ะ ห้า
Festival มีทอล์กโชว์ด้วยพูดคุยกับดาราต้นแบบ My Idol Talk นี่นะฮะแล้วก็เป็นการแสดงดนตรีของเด็กและก็เยาวชนการแสดงด้าน Innovation รวมถึงศิลปะวัฒนธรรมพลังเด็กนี่โซนแรก
โอ
โซน้ที่สอง
ส่วนโซนที่สองห้องเรียนในฝันโซนตกแต่งด้วยอุปกรณ์ล้ำสมัยถูกใจเด็กๆบริเวณถนนราชดำเนินนอกประกอบด้วยบูธหน่วยงานเอกชนจำลองห้องเรียน
อืม
วี อาร์ เพื่อการศึกษาและการเรียนแบบ Interactive นะคะ
โอ้โห
บูธฐานผจญภัยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติโซนที่สามอะไรคะพี่บอล
นี่ โซนที่สามนี่นะฮะน่าสนใจมากโซน เอ ไอ Wonderland ครับที่กระทรวงศึกษาธิการนะฮะเขาจัดบูธจำลองการใช้ เอ ไอ เด็กๆจะได้ไปรู้เลยว่า เอ ไอ ที่ถูกต้องต้องเป็นยังไงบ้างการออกแบบหุ่นยนต์ เอ ไอ นะฮะที่จะช่วยทำการบ้านโอ้โหนี่บริเวณถนนลูกหลวงด้วยนะฮะมี
อืม ไม่จะดีเหรอ เอ ไอ ช่วยทำกันบ้าน
เป็นยังไงนี่ต้องไปน่าสนใจนะอ่ะ
อ่าต้องไปต้องไป
บูธของหน่วยงานเอกชนบูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรถโมบายเคลื่อนที่แล้วก็บูธของกรมส่งเสริมการเรียนรู้นั่นเองครับ
ค่ะโซนสุดท้ายเลยโซนสวนสนุกดิจิทัลนะคะเครื่องเล่นที่เชื่อมโยงกับเทคโนโลยีภายในกระทรวงศึกษาธิการประกอบด้วยสวนสนุกบ้านลมเครื่องเล่น
อืม
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมาร่วมกันจัดคึกคักมากมายเลยนะคะ
ครับ
ภายในงานมีการแจกของขวัญมากมายถึง หนึ่งแสน ชิ้น เช่นตุ๊กตาของเล่นสมุดขนมและอีบุ๊กส์พร้อมหนังสือที่ระลึกสยามรวมมิตรที่รวบรวมผลงานการสร้างสรรค์จากเด็กและเยาวชนไทยด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองและเด็กที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศค้นหาสถานที่กิจกรรมเลยคุณผู้ชม
อืม
ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code บน
โอ้โห
Facebook สสศาลานะแล้วก็ทอทงสามร้อยหกสิบองศา
อืม ใช่แล้วครับซึ่งทางพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็กล่าวย้ำด้วยว่าวันเด็กปีนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการจัดใหญ่เลยนะ
อืม ใหญ่
เพื่อที่จะมอบความสุขนะฮะให้กับเด็กๆด้วยเพราะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างความสุขนั่นเองพร้อมส่งเสริมการเรียนรู้นะฮะเตรียมตัวสู่อนาคตรับของขวัญแล้วก็รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ในวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้นะครับ
เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าดังนั้นเราถึงต้องเสริมความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะร่างกายไว้ให้ดีๆทั้งบุตรหลานพ่อแม่ด้วยนะ
อืม อืม ใช่แล้ว
เตรียมพาบุตรหลานของท่านไปเที่ยวในวันเด็กด้วยเออ
ใช่แล้ว